ID ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Beat Brave Soul Dragon Ball Legend นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball Do ครั้ง7บาปนะครับ หลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันแรกนะกดเข้าไปครับ เป็นของ Zombie Rush นะครับ ID ดองเพชร Zombie Rush ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับ กาชาใหม่ของสายลูกศรครับได้มานะครับ ซึ่งถ้าหากนะครับคุณกำลังคิดจะจัดทีมนะครับของพี่ซันเทอร์นะครับหรือแมงมุมยักษ์นะครับ กาชานะครับคือคำตอบมากๆครับ ก็ถัดจากกาชาของอาคาสายหมัดสีเหลืองทหารเรือเนาะกาชาต่อไปคือกาชาของสาย ลูกศรแล้วก็กระดาษจดนะครับ กาชานะครับจะมาในวันที่ 7 นี้ครับ 10 โมงเช้าจบในวันที่ 5 นะครับกค10 โมงเช้านู่นเลยครับ ก็อยู่กันประมาณเดือนกว่าๆเลยนะ ซึ่งกาชานะครับมีตัวใหม่ครับมา 1 ตัวก็คือ น้องของเวกาพัง02นะครับกับหุ่นยนต์ของเขานะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ 1 ตัวนะ ซึ่งถ้าหากคุณเปิดได้น้องเวกาพัง02นะครับ ก็จะมาแบบ ไม้ตายเต็ม max อาบิรองเต็ม max นะครับ แล้วก็ skill ของ PVP เต็ม max ให้คุณเลยนะ ซึ่งกาชานะครับตัวใหม่มาดู skill กันเลยครับว่ามันน่าเปิดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ 02 นะครับกับหุ่นยนต์ของเขานะครับหุ่นยนต์โคตรเท่นะ ดูดิ ภาพในเกมเนี่ย ยังใหญ่เลยครับ หุ่นยนต์นะครับ ก็ไปยืนคู่กับพี่แมงมุมเนี่ย โอ้โห ตัวโคตรใหญ่นะ skill ของการลงด่านก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะมันเป็นตัวของ PVP นะ แต่ลงด่านพอได้อยู่นะครับ ก็คือสามารถล้างของ ลดโจมตีได้ 5 turn buff ให้กับสายของกระดาษจดนะครับ 1.5 เท่า 1 turn เนาะก็แค่พอเล่นได้ แต่ของจริงของดีคือนี่ครับ skill ของในโหมด PVP นะครับ skill ติดตัวคือ สายของกระดาษจดแล้วก็ลูกศร เพราะงั้นตัวนี้จะเล่นทีมกระดาษจดก็ได้ ลูกศรก็ดีนะครับ ก็จะมีการเพิ่มโจมตี เพิ่มเลือด เพิ่มความไวให้เวล 6 ถ้าหากนะครับในทีมมี tag ของเอเทค6ตัวขึ้นไปในทีม จะมีการเพิ่มโจมตีให้กับทั้งหมดอีกเวล 5 นะครับ เพราะงั้นถ้าหากต้องการจะมีการ buff สูงสุดก็ต้องมีแท็กเอทเฮกด้วยในทีมถึง 6 ตัวนะครับ ถ้าหากจะจัดทีมลูกศรเนี่ย ไอตรงเงื่อนไขของเอทเฮกตรงนี้คิดว่าค่อนข้างจะยากมาก เพราะลูกศรมันไม่ค่อยมีแท็กเอทเฮกแต่ถ้าหากเป็นกระดาษจดอะโอ้โห แท็กเอทเฮกเต็มเลยคือพวกของเวกพังนะ ก็ใส่พวกเวกพังอื่นๆนะครับเวกพังแบบ 03 04 อะไรเงี้ยก็ใส่ไปตะลุงเวกพังล่างต้น แล้วก็ใส่ล่างนี้ไปก็เป็นแท็กเอทเฮกกันเยอะแยะมากๆนะครับ ส่วน skill ไม้ตาย ไม้ตาย คือตัวเนี้ยเป็นสาย damage แบบ damage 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 แบบโคตร damage <laughs> ที่บอกอย่างนี้ก็เพราะ skill เขาคือ มีการ buff โจมตีให้กับแค่ตัวเองคนเดียวนะ 30 วิ ศัตรูระยะกว้างโดน damage 3 เท่า ศัตรูระยะกว้างด้านหน้าโดน damage 3 เท่า ศัตรูระยะกลางโดน damage 3 เท่า ถ้าหากมีแท็กเอทเฮก6ตัวขึ้นไปในทีม ศัตรูระยะกว้างโดน damage อีก 3 เท่า <laughs> damage ของแท้ครับ ตัวนี้มี damage ทั้งหมดคือ 4 ครั้ง ซึ่งครั้งละ 3 เท่า แรง มันก็จะแรงเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรมากเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสักนิดนะครับ ก็แค่ damage แล้วก็ damage แล้วก็ damage แล้วก็ damage อีก รวมกันคือ 4 ครั้ง ครั้งละ 3 เท่า <laughs> ไม่ต้อง buff ไม่ต้องมี debuff นี่แหละคือสาย damage ของแท้นะครับ เพราะมีแค่ damage จริงๆ ถ้าอาจจะคิดว่าจะเอาไปจัดทีมดีไหม คิดว่าดี เอาไปจัดทีมเป็นกระดาษจดน่าจะ work เพราะเนื่องจากทีมกระดาษจดนอกจากไอโรบินโคล่า ก็ไม่ค่อยมี damage สักเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะงั้นใส่ตัวนี้ไปคิดว่าทำให้ทีมของกระดาษจดเนี่ยจะมี damage ที่มากขึ้นหรือทีมลูกศรก็ได้ ถ้าหากเป็นลูกศรแบบของผมที่ไม่ได้ใส่เป็นไอ้เจ้าโรเจอร์หนวดขาวไป ทีมของผมนั้นก็ไม่ค่อยมี damage ใส่ตัวนี้ไปก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับทีมที่ damage ดูดีมากตัวหนึ่งนะครับ ก็โปรโตคอลใหม่เนาะเสริมทีมลูกศรแล้วก็กระดาษจดที่โอเค ดู damage <laughs> <laughs> แม่งมีแค่ damage เลยตัวนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับ ส่วนกาชานะครับเปิดครั้งแรก30เพชรนะเปิดครั้งที่2 61นะครับได้ใบแดง หรือตัวละครนะครับของ PVP 1 ตัวนะครับ เปิดครั้งที่3แล้วก็10นะครับก็ได้เป็นตัวละครนะครับ ที่มี skill ของ PVP เวล5ให้คุณนะครับให้เลยนะครั้งที่4 8 12นะครับได้ตัวละครของ PVP 6 ดาวPVP 1 ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวละครในตู้นะครับในตู้6ดาวของ PVP มีปะ ตัวละครของ PVP 5 ดาวก่อน 5 ดาวที่มีการเพิ่มเลทออกนะครับก็จะเป็นพวกสายลูกศรเลยก็จะมีเป็นตัวใหม่นะครับของน้องเวกพังนะครับแล้วก็มีเป็น ฮินะ ที่ผมใช้แล้วดีจริงอยากบอกต่อ <laughs> เหมือนขายของแต่ดีจริงแม่ง damage อย่างรัวไม้ตายอย่างไวครับฮินะก็เป็นสายของ ลูกศรนะที่โคตรแจ่มนะครับแล้วมีเป็นลุงคอกคัสนะครับลุงคอกคัสก็เป็นสายของกระดาษจดนะครับ แล้วก็เป็นเนโกะนะครับเนโกะก็เป็นทีมของลูกศรหรือกระดาษจดนะครับเพราะงั้น กาชานี้สายลูกศรกระดาษจดจะเป็นการเพิ่มเลทออกนะครับ4ตัวนะแต่ก็จะมีโอกาสนะครับที่ได้เป็นเจ้าอาคาที่หลายคนอยากได้เนาะอาคาก็มีอยู่ในกาชานี้ด้วยเหมือนกันนะครับอาคาคุณซูรุอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะครับ6ดาว6ดาวในกาชานี้6ดาวมีเป็นน้องยอร์ก1ตัว6ดาวครับน้องยอร์กนะเป็นสายขอสีม่วงแล้วก็กระดาษจดเนาะก็เพราะงั้นก็เปิดมาเล่นทีมกับเวกพังใหม่ได้นะครับ ส่วนอีวานครอปตัวนี้เดี๋ยวมีแจกฟรี มีแจกฟรีแล้วนะ มีแจกฟรีไปเลยนะครับในตัวของเลือกได้นะอีวานครอปนะครับมีการแจกฟรีไปนะเป็นทีมของกระดาษจดแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นอูรุนะครับอูรุเนี่ยโคตรเก่าเลยนะอูรุนี้เป็นทีมของสีม่วงนะครับก็3ตัวนะครับตัวละคร6ดาวใน PVP กาชานี้มี3ตัวนะ ส่วน6ดาวธรรมดา6ดาวธรรมดาใหม่ๆเยอะแฮะนามิซันจิอุซบเวกพะอุตะอุตะนะครับสีแดงสีเขียวนะแล้วก็มีเป็นหน่วยดาบนะครับมีเป็นนามิอา10ปีนะครับลูกศรเหมือนกันนะ ค่อนข้างจะน่าสนใจถ้าคุณต้องการจะจัดทีมลูกศรหรือกระดาษจดนะกาชานี้น่าสนใจแต่ผม ขอไปดูหนึ่งอย่างก่อนสิ น้องยอร์กเนี่ย จะมีแจกฟรีหรือเปล่าอันนี้ขอไปเช็คสักครู่นะครับเพราะ วันสุดท้ายเนี่ย ร่างไหนอ๋อไม่ใช่ร่าง5ดาวโอเคเพราะงั้นก็สบายใจได้ถ้าหากคุณเปิดกาชานี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นหาน้องยอร์กที่เป็น6ดาว PVP กับอูรุแหละที่เป็น6ดาว PVP เนาะที่ ไม่ได้แจกฟรีแต่ไอ้เจ้าอีวานกรอฟมีแจกฟรีไปแล้วนะครับโอเคกาชานี้ถ้าคุณต้องการจะเปิดไปเสริมทีมของลูกศรหรือกระดาษจดหรือจะจัดทีมของเจ้าแซนเทอร์ใหม่ๆดีๆนะกาชานี้ก็ค่อนข้างจะแนะนำกาชาหนึ่งเลยนะครับเปิดหาฮีนะเปิดหาเวกพังอะไรเงี้ยฮีนะของดีอยากบอกต่อครับ <laughs> ย้ำอีกทีแม่งดีของแท้เลยนะฮีนะเนี่ยแล้วก็ปิดท้ายนิดนึงนะครับคืออีเวนต์ของ Co-op นะครับอีเวนต์ที่เรารักกันทุกคนนะครับ Co-op นะครับ Co-op ของซีซั่นใหม่นะครับก็จะมาในวันที่ 11 นี้นะถึงวันที่ 17 นะครับนี้ 3 ทุ่มนะครับ ซึ่ง Co-op ก็เหมือนเดิมนะลงไปเล่นนะครับแล้วก็ภาวนาให้เจอทีมคนดีๆนะครับอย่าไปเจอคนอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วขอให้ภาวนาให้ผ่านง่ายๆนะครับเพราะงั้นกาชานะครับสิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้ความ ภาวนา <laughs> และก็ดวงครับแล้วก็สู้ๆครับประมาณนี้ครับอีเวนต์ของช่วงนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยววันที่ 10 นี้ จะมีข่าวของกาชาฉลอง part ที่ 3 มานะครับติดตามชมกันได้เลยครับกาชาฉลอง part 3มาจริงมาแน่ 10 นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามใจผมนะครับยังไงสวัสดีครับ